เอาเลยครับผมสวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ในเกม Blox Fruits นี่นะครับผมนะก็ตอนนี้ Blox Fruits ก็ มีการอัปเดตนะครับผมนะแบบ อัปเดตเล็กนะครับผมนะ small update ก็คือนี่ครับผมอัปเดตคริสต์มาสนั่นเองนะครับผมนะก็ วันนี้พี่ก็จะมาบอกว่ามีอะไรบ้างผมในอัปเดตนี้นะผมนะหลักๆนะครับผม หลักๆก็จะมี skill ผลนะครับผม rework นะครับผมนะแต่พี่ก็จะไม่ได้แบบโชว์นะผมว่า ผลไหน rework อะไรบ้างนะ แต่วันนี้พี่จะมาบอกครับผมวิธีการเรียกว่า รับของฟรีครับผมนะเป็นแบบเป็นผลฟรีๆเลยนะผมจากอีเวนต์นี้นะผม ครับนี่ครับนี่คือเกาะใหม่นะทุกคนนี่ก็คือเกาะใหม่นะ ที่เนี่ยเอาไว้รับของผมนะนี่ครับ ทุกคนสังเกตอะไรไหมนี่ครับมันจะมีเวลาครับผมอยู่ตรงนี้นะผม ซึ่งถ้าเวลาครบพอดีเนี่ยเราจะสามารถ คือเรียกว่ามันจะได้กล่องครับผมกล่องของขวัญนะครับผมเหมือนสุ่มผลฟรีๆเลยครับผม ซึ่งค่อนข้างดีครับเดี๋ยวเรารอเวลานะผมว่า พอหมดเวลาเนี่ยเราจะได้ผลอะไรนะผมนะเรามาดูกันดีกว่านะ ก็เกาะนี้เดี๋ยวระหว่างรอก็เดี๋ยวดูก่อนนะว่าเกาะนี้มันมีอะไรบ้างนะครับผมรับเกาะใหม่นะ ก็ monster ก็เวลประมาณ 2,400 นะถือว่าเยอะใช้ได้ นะครับผม แล้วก็มีอะไรขายไหม ดูก่อนครับ จะมีของขายอันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ต้องใช้ candy แลก fragment ผมอันนี้เอาไว้แลก fragment นะ โอเคเกาะใหม่ก็ไม่มีอะไรมากนะผมแล้วส่วนใหญ่จะมีก็มีเนี่ยครับผม รอเวลาผม ก็เดี๋ยวเราตัดไปเลยแล้วกันนะผม ระหว่างเพิ่มการเสียเวลาผมนะไปตัดตอนที่ว่าเวลาครบพอดีนะผมนะ มาดูกันว่าพี่จะได้ผลอะไรนะผมนะโอเคไปดูกันครับ มาแล้วผม ตอนนี้เหลือว่าอีก1วิเท่านั้นมาแล้ว มาแล้วผม starting ครับผมนี่ครับมันจะมีกล่องเป็นกล่องนี้ครับผม นี่ครับผม นี่ครับมันเป็นกล่องนี้ครับนี่มันจะ drop มาผมหนึ่งชิ้นนะผมให้เราเปิดเลยครับผม นี่ครับ ได้ ผลแสงครับผมเยโด ถือว่าดีครับผมผลแสงครับใช้ได้อยู่นะผม นี่ครับผมเห็นไหมมันจะได้ผลฟรีๆเลยนะผม นี่ครับได้ผลแบบฟรีๆเลยนะครับ นี่เข้ากับดาวด้วยนี่ ผลแสงครับผมดีครับผมนี่ครับ ของโคตรดีอ่ะได้ผลแบบฟรีๆโดยไม่ต้องใช้เงินนะผมนะค่อนข้างดีนะสำหรับอัปเดตนี้นะครับ ก็มาเรียกกันสำหรับอีเวนต์อัปเดตอีเวนต์คริสต์มาสนะผมนะก็เกาะใหม่นะผมที่เรียกว่าถ้าเวลาหมดเนี่ยก็สามารถมารับผลฟรีๆได้เลยนะครับผมนะโอเคก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องนายตามอนด้วยกันนะครับผมโอเคแล้วละบ๊ายบายเจอกัน live stream หน้าคลิปหน้าบ๊ายบายครับ